จวดจัดฟาดบึ้ม พบกับอร่อยนัวครัวคุณติงเด้อ กินข้าวด้วยกัน แซ่บๆ น้ำอมฤต โอ้ แก้คาว คาวส้มตำ บกเข่งๆ เออ เข่งเปียะ โอ้ หมึกกระตอย ส้มตำ ปลาดุกย่าง ผักดอง ผักสด มีครบวันนี้ มาคำใหญ่ๆ ปลาดุก ปลาดุกย่าง ย่างแบบหนังกรอบ อร่อยมาก กิน บรอกโคลี หนาวอะ บรอกโคลีหวานกรอบ อร่อย ของอร่อยไว้ใจเรา ส้มตำก็แซ่บ หอมดอง ส้มตำปลาดุกย่าง มันช่างเข้ากันจริง แบบนี้กินได้หมดเลย หนังกรอบๆ ขอบคุณพี่ FC ด้วย ส่งปลาหมึกมาให้ มะละกอก็เหมือนกัน พี่ในเกาหลีอ่ะเขาส่งมาให้ ดูกินไม่ทัน แบบนึ่งอันนี้แบบ กินเป็นยา กินไม่ทันจนสุก ประมาณแบบห่ำๆพอดี ขนาดตำบ่อยๆอ่ะกินไม่ทัน แต่ถ้าสั่งทีอ่ะต้องสั่งเยอะๆสั่งทีละ5 โล สั่งน้อยแพง คำใหญ่ๆสุดยอด